ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการสอน Best Practice โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด สมาคมจีนแห่งประเทศไทย สังกัดกองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอน นายนัฐพลเชิงโกรย นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ อ่ะเชิญนั่งครับ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโน้ตดนตรี พวกเรารู้จักโน้ตดนตรีกันไหมอ่าพอรู้จักกันเนาะ แล้วมันมีพอจะรู้ว่ามันมีตัวโน้ตอะไรบ้าง ที่เราเคยรู้จักมา
โดเรมีฟาซอลลาที
อ่าแสดงว่าพวกเรารู้จักพอประมาณแล้วนะ ว่ามีตัวโน้ตอะไรบ้างก็คือมีโน้ตโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด อ่ามันเป็นเป็นซ้ำตัวที่เจ็ดเนาะ มาดู ทีนี้ครูจะสอนตัวแทนอักษรของโน้ต สัญลักษณ์ของโน้ตดนตรีไทย ดนตรีสากล
แล้วก็
อ่า ดนตรีสากลก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ โอเคไหมมาดู เสียงโด เสียงโดเนี่ยเสียงเสียงโดเนี่ยจะแทนสัญลักษณ์ของดนตรีไทยก็คือ
รอเด็ก
ดอเด็ก ภาษาดนตรีสากลเขาจะแทนด้วยตัว
จี
ตัวอะไรนะ
ตัวจี
จะเรียกที่ว่าตัวอะไร
ตัวจี
ตัวโดเขาจะแทนด้วย
ตัวจี
ตัว C
เอาจี
C นะ ตัว C ต่อไปเสียงเร เสียงเร โน้ตดนตรีไทยจะแทนสัญลักษณ์
รอเรือ
ด้วย
ด้วยรอเรือ
ด้วยสัญลักษณ์อะไร
รอ
รอเรือ
เรือ
ดนตรีสากล จะเป็นตัว
ตัวดี
D อ่า ต่อไปเสียงมี ดนตรีไทย จะใช้ สัญลักษณ์ก็คือมอม้า ก็คือเสียงมี และดนตรีสากลจะเป็นตัวอะไรครับ ตัวมี
ตัวมีก็
อ่ะให้ไทย
E
ให้ไทย
E
ให้ไทย
E
อ่า E
แล้วก็ F
ต่อไปเสียงฟา โน้ตดนตรีไทย ใช้ตัวอะไร
F
ตัวฟาใช่ไหมฟาแล้วใช้ตัวอะไรเป็นแทน
F
นี่ตัวอะไรนี่ดนตรีไทยดนตรีไทย เออฟอฟัน ฟอฟันแล้วดนตรีสากลล่ะ F อ่า ต่อไปเสียง เสียงซอน ดนตรีไทยใช้ ซอโซ่ดนตรีสากลใช้ ใช้ตัวอะไร G ต่อไปเสียงลาคือเสียงที่หก ใช้ดนตรีไทยใช้สัญลักษณ์คือลอลิงอ่าลอลิงนะแล้วดนตรีสากลล่ะ A อ่าตัว A ต้อง ต่อไปเสียงที่เจ็ด คือเสียงที่ สัญลักษณ์ดนตรีไทยคือ ทอทหารอ่าแล้วดนตรีสากลล่ะ ดนตรีสากลล่ะ อ่า B อ่ะแล้วพวกเราดู พวกเราเคยท่อง A B C กันไหม อ่ะเห็นไหม A B C D E F G มันจะขึ้นไปตามลำดับเสียงใช่ไหม A B C D E แต่อันนี้มันเป็น คือตามหลักดนตรีเนาะเขาจะเริ่มที่เสียงโดเนาะ เสียงโดจะเป็นเสียงที่หนึ่ง ถ้าเสียงโดเป็นเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองก็จะเป็น D D ก็คืออ่ะเราพวกเราลองลองลำดับลำดับตามเสียงดูนะ C D E F G พอ G มันจะสิ้นอ่ะเสียง อ่ะในภาษาอังกฤษอ่ะมันจะ B A B C D E F G มีแค่เจ็ดลำดับเท่านั้นนะในในภาษาอังกฤษในภาษาอังกฤษอักษรภาษาอังกฤษเราอ่ะตัวภาษาอังกฤษแต่ ดนตรีสากลหรือดนตรีทั่วไปของดนตรีไทยตัวโน้ตจะเริ่มที่ตัวโดใช่ไหมตัวโดก็จะเป็น วิธีการนับก็คือ โด ก็คือ C D E F G แล้วก็กลับมาเริ่มที่ตัว A ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับเข้าใจไหมวิธีการจำถ้าบอกว่าถ้าครูบอกว่าเริ่มที่ตัว E ล่ะ
E ก็ F
อ่ะสมมติว่าตัว E เป็นตัวที่หนึ่ง
F
อ่ะพวกเราอ่ะคุณจะลองสมมติว่าตัว E เป็นตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่สองจะเป็นตัวอะไร
F
อ่า F ตัวที่สามคือ
E
G ตัวที่สี่คือ
A
A ตัวที่ห้าคือ
B
B ตัวที่หกคือ
C
C และตัวที่เจ็ด
D
อ่าแล้วก็ D เข้าใจอย่างว่าตามลำดับโน้ตเขาเรียงกันยังไง เห็นไหมตามลำดับตามลำดับแล้วนะหนึ่ง สอง A B C D E F G ถ้าเริ่มตัวไหนตัวที่หนึ่งแล้วก็ตามลำดับถ้าเริ่มที่ตัว F ตัวที่หนึ่งแหละ เราจะเริ่มนับยังไงว่าตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งตัว F ตัวฟาเนาะเราก็จะลำดับไปเรื่อยๆเนาะฟาซอนแล้วก็กลับมาที่ตัวอะไร ลาเห็นไหมลา เหมือนเดิมตามลำดับขั้นพอเข้าใจยังจำสัญลักษณ์ไว้นะมันจะมีในใบงานนะจำสัญลักษณ์ตัวไอตัวตัวโน้ตด้วย ต่อไปโน้ตสากลเรื่องที่สอง เรื่องที่สองในวันนี้เรารู้จักตัวโน้ตยัง รู้จักยังครับ ก็คือเขาจะใช้แทนสัญลักษณ์ ค่าความยาวของตัวโน้ต ค่าความยาวของตัวโน้ตนะอย่างเช่นเสียง อา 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 ก็คือพวกตัวโน้ตตัวเนี้ยจะแทนความยาวของเสียงสัญลักษณ์ ตัวแรก ตัวแรกคือตัว
ตัวกลม
ตัวกลมเนี่ยไอตัวกลมเนี่ยจะมีความยาวเสียงมาก มากที่สุดนะ มากที่สุด
มากที่สุด
อ่ามากที่สุด
แล้วตัวขาว
ต่อไปตัวที่สองคือตัว ขาวมันจะมีความยาวเสียงของก็คือครึ่งของตัวอะไร
กลม ตัวกลมครับ
อ่ะสมมติว่าตัวกลม ตัวกลมมีความยาว ตัวกลมมีความอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้เลย สมมุติว่าตัวกลมมีความยาวเท่านี้
เฮ้ย
ตัวขาวจะมีความยาวเท่าไหร่
ครึ่งของตัว
อ่ะมันก็จะมีความยาวครึ่ง เห็นไหมยาวครึ่งของตัวกลม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวโน้ตต่อไป ต่อไปต่อไปเป็นตัวอะไร
ตัวดำ
ตัวดำเหมือนกันลักษณะตัวอ่ะรูปรูปภาพมันอ่ะเห็นไหมรูปภาพมันมันจะเป็นแบบนี้ วงกลม
วงกลม
อ่ะตัวกลมก่อน ทีนี้มันจะที่จริงอ่ะมันจะเป็นตัวขาวใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
แต่แต่เขา
ตัวดำตัวดำมันจะเป็น ปึ๊บ ตัวกลมแล้วก็ก้านจะเป็นตัวขาวแล้วถ้าเติมตัวดำเข้าไปนี่ตรงหัวมันอ่ะเขาจะเรียกว่าตัวดำวิธีการเขียนนะวิธีการเขียนวิธีการจำเขาจะเรียกว่าตัวดำและความยาวเสียงมันจะมีครึ่งหนึ่งของตัวอะไร อ่าตัวขาวถูกต้อง ต่อไปตัวคาเบตหนึ่งชั้นเหมือนกันวิธีการเขียนเขียนยังไงมาดูคือเขียนตัวกลมลงไปก่อนใช่ไหมตัวกลม อันที่สองคือเอาก้านขึ้นไปตอนนี้ก็จะเป็นตัวขาวแล้วอันนี้คือเป็นตัวขาวนะ แล้วเติม หัวมันมันจะเป็นตัวดำตามลำดับมาเลยตัวดำตัวดำเสร็จแล้วถ้ามันมีก้าน มา เขาจะเรียกว่าตัว ตัวคาเบต หนึ่งชั้นอ่ะเช่นกันเช่นกันกับตัวคาเบตสองชั้นเป็นยังไง มันถ้ามีสองก้านเราจะเรียกว่า คาเบตสองชั้นถ้ามีสามก้านล่ะ
สามชั้น
อ่าเข้าใจยังคาเบตหนึ่งชั้นจะมีความยาวครึ่งหนึ่งของตัวอะไร
ตัวดำ
อ่าตัวดำโอเค แล้วตัวคาเบตสองชั้นล่ะ จะมีความยาวครึ่งหนึ่งของ
คาเบตหนึ่งชั้น
โอเคตัวตัวดำตัวขาวตัวคาเบตหนึ่งชั้นจำได้ยัง แล้ววิธีการเขียนจำได้ยัง อ่ะ คือ เขียนหัวมันไปก่อนถ้าหัวแบบนี้เขาเรียกว่าตัว ตัวกลมแล้วถ้าครูเติมก้านมันเข้ามาล่ะ
ตัวขาว
ตัวขาวแล้วครูเติมอันนี้เข้าไปล่ะ ตัวดำอ่ะพอเติมตัวดำเสร็จแล้วถ้ามีอ่ะอยู่ๆมันก็มีก้านเข้ามา หนึ่งชั้นอันหน้านี้ล่ะ อ่าแล้วนี่ล่ะ โอเคเราเข้าใจแล้วเก่งมากโอเค งานวันนี้ทำใบงาน ทำใบงานนะ อ่ะหัวหน้าห้องเสร็จ หลังจากที่พวกเราทำใบงานไปแล้ว แสดงว่าพวกเราทำใบงานได้ใช่ไหมส่งกันทุกคนแล้วเดี๋ยวครูถามเลย ตัวโน้ต ที่ครูสอนไปมีกี่เสียงมีกี่ชื่อ มีกี่เสียง เจ็ดอ่ามีเสียงอะไรบ้าง
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
ตัวโด โน้ตดนตรีไทยคือตัวดอเด็กดนตรีสากลคือ ซีอ่าซีต่อไปนะต่อไปเสียงมี อ่าเสียงโดเรแล้วก็เรเสียงเรนะเสียงเรดนตรีไทยโน้ตดนตรีไทยคือ รอเรือเรรอเรรอเรือดนตรีสากลล่ะ
ดี ตัวดี
อ่าตัวดีต่อไปเสียงที่สามคือเสียง มี ดนตรีไทยคือ ดนตรีไทยคือ มอม้ามอม้าแล้วดนตรีสากลล่ะ E อ่ะถูกต้องอ่ะพอเสียงมีไปแล้วต่อไปเสียงอะไร
เสียงซอ
ฟาตัวเสียงฟานะเสียงฟา แล้ว ดนตรีไทยสัญลักษณ์ดนตรีไทยคือ ฟอฟันดนตรีสากล F R F ต่อไปเสียง เสียงอะไรซอนอ่าเสียงซอนโน้ตดนตรีไทยคือข้างหลัง ซอโซ่ดนตรีสากล G ถูกต้อง G ต่อไปเสียง
เสียงลา
เสียงเสียงอะไร
ลา
ลา ลาดนตรีไทยคือ
ลอ
ลอลิงดนตรีสากล
เอ
อ่าต่อไปเสียง ลาเสียงลาเสียงลาแล้วเสียงอะไร
ที
เสียงที ทีแล้วดนตรีไทยคือ
ทหาร สากล
และสากลคือ
อี
อ่าตัวที
เอ
อ่าโอเค แสดงว่ามีเจ็ดเสียงครบทุกคนแสดงว่าทุกคนเข้าใจมาดูตัวสัญลักษณ์ตัวโน้ตมาดูสัญลักษณ์ตัวโน้ตตัวนี้คือตัวอะไร ตัวกลมเนาะ แล้ว ตัวนี้ล่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ
กระเบะกระเบะ
มีชั้น
กระเบะสองชั้นกระเบะสาม
อ่าแล้วครูจะถามว่า ค่าความยาวของเสียงตัวไหนที่ยาวที่สุด
ตัวโอ
อ่าตัวกลมเนาะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวกลม แล้วตัวขาวมีค่าความยาวเสียงเท่ากับอะไร ครึ่งหนึ่งของตัวกลมแล้วตัวดำล่ะมีค่าเสียง
ของตัวขาว
อ่าตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นล่ะ
ครึ่งของตัวดำ
แล้วกระเบ็ดสองชั้นล่ะ
ครึ่งของกระเบะหนึ่งชั้น
โอเคเก่งมากวันนี้ก็ขอบคุณป ห้าทับหนึ่งทุกคนอ่าหัวหน้าบอก
ทั้งหมดทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับ